สวัสดีครับคุณธรรมศักดิ์และท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ขอบพระคุณคุณชินวรมากนะครับในฐานะที่เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมองหลักคิดเดิมเนี่ยของกองทุนกยศยังไงครับคุณชินวรครับ
ก็หลักคิดเดิมก็คือต้องการที่จะให้เป็นกองทุนกู้ยืมนะครับ
ครับ
เพื่อให้โอกาสกับนักเรียน ที่มาจากครอบครัวที่ขาดแคลนนะครับ ได้มีโอกาสในการศึกษาต่อสูงขึ้น ตั้งแต่ระดับม.4 จนถึงปริญญาตรี ก็คือหมายความว่าโดยหลักสากลทั่วไปนี่นะครับ
ครับ
คนที่จะได้เรียนฟรีเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในการศึกษาภาคบังคับหรือขั้นพื้นฐาน
ครับ
หรือไม่ก็คือคนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ด้านใดก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
หรือคนที่ มีความสามารถพิเศษจริงๆเช่นโรงเรียนวิทยาศาสตร์หรือโรงเรียนมหิดลนะครับ
ครับ
ก็จะส่งเสริมให้มีการเรียนฟรี แต่ว่าหลักสากลทั่วไปเนี่ยนะครับ บุคคลที่ไม่อยู่ในเกณฑ์ดังกล่าวนั้นนะ เขาควรจะมีส่วนในการที่จะรับภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องการศึกษา
ครับ
ที่เรียกว่า all for education นะครับคือทุกคนจะต้องรับผิดชอบคือรวมทั้งผู้เรียนตัวเองก็จะได้มีโอกาส
ครับ ครับ
มีคุณค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น 7% ต่อปีผู้ปกครองก็จะทำให้ลูกหลานได้มีงานทำนะครับ
ครับ
และภาคเอกชนก็จะได้มีกำลังคนไปพัฒนาประเทศนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการภาระตรงนี้แต่เนื่องจากว่าบ้านเรายังมีความเหลื่อมล้ำ ท่านชวนหลีกภัยในสมัยปี 38 ก็เลยตั้งกองทุนนี้ขึ้นมา 4,000 ล้าน
ครับ
และก็สะสมต่อเนื่องมาทุกรัฐบาลครับ
ฮะ
ในช่วงผมเป็นรัฐมนตรีเนี่ยสมทบมากที่สุดเลย 40,000 ล้าน
ครับ
ในขณะนี้เรามีเงินกองทุนให้กู้ยืมทั้งหมด 675,000 ล้านนะครับ
ครับ
มีนักเรียนที่ได้รับผลประโยชน์เนี่ยประมาณ 7 ล้านคนนะครับ
ครับ
แล้วก็ครบรอบ 23 ปีในขณะนี้เนี่ยเรามีเงินต้นที่จะหมุนเวียนเนี่ยครบพอดีประมาณ 40,000 ล้าน
อืม
คือว่าไม่ต้องตั้งงบประมาณเพิ่มแล้ว
ครับ
แล้วก็ เด็กสามารถกู้ได้ทุกคนนะครับ
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากปี 60 เนี่ยนะครับ มีกรณีที่ เกิดจากการหาเสียงด้วยส่วนหนึ่งแหละครับว่า
อ่าฮะ
คล้ายๆจะล้างหนี้บ้างจะไม่คิดดอกเบี้ยบ้างค่าปรับบ้างเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะทำให้เด็กส่วนหนึ่งก็ไม่ส่ง
ฮะ
นะครับประกอบกับ2 ปี 3 ปีที่ผ่านมานี่เกิดวิกฤตโควิดนะฮะ
ฮะ
ก็เลยไม่ส่งอีกก็มีจำนวนผิดนัดชำระหนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
ปี 60 นี่เลยไปแก้ไขกฎหมาย ให้มีดอกเบี้ยที่ท่านชวนตั้งไว้1% เนี่ยไม่เกิน1% เนี่ย
ครับ
ปรับขึ้นมาเป็น 7.5 และค่าปรับ18%
ครับ
นะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นการแก้ไขกฎหมายคราวนี้เนี่ย พวกผมที่เป็นผู้เสนอร่างในคราวแรกเนี่ยนะครับรวมทั้งร่างครม.เนี่ยก็มีหลักอยู่5ประการนะครับ
ครับ คือ
1คือลดดอกเบี้ยให้ต่ำที่สุดเหลือไม่เกิน1%
ครับ
คือ 0.5 ก็ได้ 0.25 ก็ได้แต่ไม่เกิน1%
ครับ
2คือลดเบี้ยปรับไม่เกิน1%
ครับ
3คือปลดล็อกผู้ค้ำประกันนะฮะที่ครูถูกฟ้องผู้ใหญ่ถูกฟ้องเนี่ยต่อไปไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันแล้ว
อืม ครับ
ให้เด็กค้ำประกันตนเองนะครับเพราะว่า
อืม
เชื่อว่าเมื่อเด็กมีงานทำเด็กก็ต้องรับภาระในการส่งมอบโอกาสให้กับรุ่นน้องนะครับ
ครับ
แล้วก็3ปรับโครงสร้างหนี้ให้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
ให้กลับมาเป็นเท่ากับดอกเบี้ยที่เป็นไปตามกฎหมายนะฮะ
ครับ
และก็4ก็คือขยายฐาน ให้กับนักเรียนไม่ใช่เฉพาะที่ขาดแคลนอย่างเดียวแต่หมายถึงว่าถ้าครอบครัวมีภาระเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
ก็ควรจะมีสิทธิ์ในการกู้ด้วย
ครับ
เช่นบางคนอาจจะมีรายได้ดีเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อย
อืม
ดีกว่าคนขาดแคลนธรรมดาแต่มีลูก4คนอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ควรที่จะให้โอกาสเขากู้ได้ด้วย
ครับ
และก็ขยายฐานในเรื่องของการที่ให้อาชีพสำคัญนะครับ
ครับ
สามารถกู้ได้เป็นพิเศษเช่น อาชีพที่ขาดแคลนเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
และประการสุดท้ายก็คือว่าให้สามารถเปลี่ยนแปลงหนี้เป็นทุน
อืม
คือเด็ก7 ล้านคนเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ถ้าหากว่าลูกหลานเราไปประพฤติดีเรียนได้เกียรตินิยม
ครับ
คณะกรรมการกองทุนสามารถที่จะยกเลิกหนี้ได้ให้เป็นทุนไปเลยครับ
ครับ ครับ
นี่แต่ว่าพอมาช่วงสุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าก็มีบางพรรคก็บอกว่า
อืม
ก็ไม่ต้องคิดดอกเบี้ยไม่ต้องคิดเบี้ยปรับเลย
อ่า
เนี่ยคือเป็นที่มาของมาตรา
ครับ
17 ซึ่งแก้ไขมาตรา 44 นะครับ
ครับ
ซึ่งพวกผมก็ยืนยันอยู่ในหลักเดิมแต่ก็มีบางพรรคเขาก็บอกว่าเขาเป็นนโยบาย
อืม
ที่จะให้ฟรีนะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นข้อถกเถียงกันมากแต่ว่าในท้ายที่สุดก็เสียงมติในสภาก็แพ้
ครับ
ที่จะให้ดอกเบี้ยเป็นศูนย์นะครับ
ครับ ครับผ่านที่ประชุมสภาไปได้ยังไงคุณชินวร
ก็ ต้องส่งไปวุฒิสภาพิจารณาต่อไปครับ
ครับคุณชินวรครับผม ถามจริงๆเนี่ย หลักคิดเดิมที่คุณชินวรบอกถึงเรื่องของการบริหารการจัดการกยศแต่วันนี้ดูประหนึ่งว่า กยศมองผู้กู้เงินเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นลูกหนี้กยศต้องฟ้องผิดแล้วต้องฟ้องแล้วก็ต้องจ่ายถ้าไม่จ่ายเนี่ยก็จะมีการดำเนินการ1 2 3 4เนี่ย หลักคิดตรงนี้ถามจริงๆเถอะเป็นหลักคิดที่ผิดไปจากเดิมที่บัตรเคยวางไว้เดิมไหมครับคุณชินวรครับ
ก็เป็นหลักคิดที่เพิ่งเปลี่ยนไปตอนปี 2560 อะครับ
อืม
ตอนรัฐบาลคสช.ก็มาแก้ไขกฎหมายเพิ่มดอกเบี้ยเป็นร้อยละ 7.5 และเบี้ยปรับร้อยละ 18.5 ครับ
ครับ
พวกเราเลยต้องเปลี่ยนลงมาให้เหลือร้อยละ ไม่เกินร้อยละ 1ไงครับ
ฮะ
ให้ลดลงมาครับ แต่ว่าบางพรรคก็หาเสียงไปเลยไม่ต้องมีเลย
ครับเมื่อหลักคิดมันผิดไปตรงนี้หรือเปล่า ครับเมื่อหลักคิดมันผิดไปตรงนี้หรือเปล่าก็เลยทำให้การบริหารการจัดการกยศ มันเลยทำให้เป็นแบบต้องมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นแล้วก็เกิดปรากฏการณ์เบี้ยวหนี้เกิดขึ้นมันมีผลด้วยไหมครับคุณชินวรครับ
มันหนึ่งมีผลด้วยครับสองมีวิกฤตนะครับทางเศรษฐกิจด้วยนะครับเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าแต่ต้องยอมรับว่าโดยภาพรวมในจำนวน
อืม อืม
เด็กประมาณ7 ล้านคนเนี่ยนะครับเกินกว่าครึ่งหนึ่งเขาก็ส่งมาด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ไม่มีปัญหาอะไรครับเขาก็ยอมรับกฎเกณฑ์แต่วันนี้เมื่อไปเปลี่ยนหลักเกณฑ์อย่างนี้เท่ากับว่าไปให้ประโยชน์กับคนที่ผิดนัดชำระหนี้นะครับ
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งมาจากเหตุผลของวิกฤตเศรษฐกิจความยากลำบาก
อืม
หรือว่าเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยในครอบครัวนะฮะ
ครับ
แต่ว่า ที่มีการตรวจสอบโดยกยศเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีเกินกว่าครึ่งของจำนวนดังกล่าวเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีรายได้แล้วแต่ไม่ยอมส่งนะฮะ ก็รอคิดว่าคงจะล้างหนี้อะไรหรือว่าไม่มีเจตนาจะไม่ส่ง ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ผมคิดว่าทุกคนที่กู้ยืมเงินไปแล้วเนี่ยควรจะได้มีความรับผิดชอบนะครับและมีวินัยทางการเงินทางการคลัง
ครับ ครับ
เพื่อส่งมอบให้กับรุ่นน้องต่อไป
ครับผลกระทบระยะยาว
ทีนี้คุณธรรมศักดิ์ท่านผู้ฟังเราคิดดูครับว่าขนาดให้มีเบี้ยปรับมีดอกเบี้ยเนี่ยยังไม่ส่งเลย
ครับ
แล้วถ้าไม่มีมาตรการบังคับเลยคือไม่มีทั้งเบี้ยปรับไม่มีทั้งดอกเบี้ยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันเนี่ย
ครับ ครับ
ผมคิดว่ายอดที่จะไม่ส่งเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับ
นี่แหละครับผลกระทบระยะยาวมันจะมีต่อกองทุนกยศอย่างไรหรือว่ามันจะไปต่อไม่ไหวแล้วคนที่เขาชำระหนี้ถูกต้องก่อนหน้านี้ล่ะอ้าวเขาบอกคุณล้างหนี้ให้ทั้งดอกทั้งต้นไม่ต้องส่งเลยเนี่ยฮะต้นดวงเนี่ยทั้งดอกไม่ต้องส่งเลยเนี่ยชำระค่าปรับก็ไม่ต้องได้แล้วผมล่ะผมชำระไปถูกต้องเนี่ยผมชำระแล้วต้องเรียกคืนไหมมันจะไม่ยุ่งกันไปใหญ่เหรอครับคุณชินวรครับ
ก็เป็นนี้เป็นประเด็นที่ผมอภิปรายในมาตรา 26 นะครับเกิดมาตราสุดท้ายเองว่าผมก็มีความเป็นห่วงว่าหนึ่งก็คือว่าคนที่ประพฤติดีเนี่ยกลายเป็นคนไม่ได้รับประโยชน์จากกฎหมาย แต่ว่าคนที่ผิดนัดชำระหนี้หรือว่าถูกฟ้องเนี่ยได้ประโยชน์จากการไปปรับดอกเบี้ยโดยไม่ต้องมีดอกเบี้ยเลยไม่ต้องมี
ค่าปรับ
ค่าปรับเลยนะครับประการที่สองคือเรื่องนี้เป็นเรื่องวินัยทางการเงินทางการคลัง
ครับ
ที่เราจะต้องปลูกฝังนะครับให้พลเมืองของเรามีความรับผิดชอบ ไม่ใช่ว่าโยนไปให้รัฐอย่างเดียวซึ่งผมเรียนไปแล้วว่ารัฐก็ต้องรับภาระในเรื่องการศึกษาแต่ว่าต้องรับภาระในส่วนที่เป็นพื้นฐาน
ครับ
นะครับแต่ว่าในส่วนที่ต่อยอด ต่างๆเนี่ยเขาคิดว่าทุกภาคส่วนต้องมีส่วนรับภาระ และประการสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เมื่อธนาคารแห่งประเทศไทยมาชี้แจงว่าถ้าเราไม่มีดอกเบี้ยเราไม่มีเบี้ยปรับเลย
ครับ
มูลค่าของกองทุนเนี่ยก็จะลดลงลดลงทุกปี
อืม
และที่สำคัญก็จะกินเนื้อตัวเองและในท้ายสุดก็
เลิก
เงินกองทุนก็ไม่สามารถที่จะ มาให้โอกาสกับผู้กู้ได้อย่างน้อยก็ตั้งแต่ปีแรกเลยแล้วผมคิดว่าต่อไปเนี่ยก็แทนที่จะได้ครบทุกคนเหมือนปีนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็อาจจะต้องมีโควต้า แล้วต่อไปก็ลดลงไปลดลงไปนี่หมายถึงว่ารัฐบาล
อืม
ไม่ใช้เงินสมทบนะครับ
ครับ
แต่ว่า ถ้ารัฐบาลใช้เงินสมทบ ให้กับคนที่ผิดนัดชำระหนี้ไม่ส่งคืนเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลก็มีเหตุผลที่จะไปอ้าง
ครับ
กับผู้เสียภาษี
ครับ
เราอย่าลืมนะครับ 670,000 กว่าล้านเนี่ยมาจากผู้เสียภาษีนะครับ
ครับ
ทั่วประเทศนะครับว่าเขาจะมีความรู้สึกยังไงและผมเชื่อว่าพรรคที่คิดแต่เพียงระยะสั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะโดนพี่น้องที่เสียภาษีเนี่ยหลาย เป็นเกือบ10 ล้านคนเนี่ยนะครับ
ครับ
และก็นักศึกษานักเรียนที่เขาส่งมาด้วยดีมาตลอดนะครับ
ครับ
บางคนเป็นหมอบางคนเป็นอาจารย์เนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมนะฮะ
อืม
ผมคิดว่าคนที่คิดระยะสั้นเนี่ยไม่นานก็จะได้ผลย้อนกลับอย่างมีนัยสำคัญนะครับที่ผมพูดในสภาก็ตั้งข้อสังเกตไว้แล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าคะแนนเสียงวันนั้นก็แพ้ไปก็ต้องไปหวังว่าเมื่อเข้าสู่วุฒิสภาเนี่ยนะครับ
ครับ
วุฒิสภาอาจจะต้องมายึดความถูกต้องต่อไปแล้วก็พวกผมก็ยังยืนต่อไปแล้วครับว่าเมื่อตั้งกรรมาธิการร่วมเนี่ยนะครับพวกผมก็จะไปแสดงเหตุผลข้อมูลตัวเลขให้เห็นว่าการที่ไปคิดว่าสั้นๆว่าไม่คิดดอกเบี้ยไม่คิดเบี้ยปรับเนี่ยนะ
ครับ
ในท้ายที่สุดก็คือเป็นการ เรียกว่าอาจจะมองเหมือนประสงค์ดีแต่ว่าจริงๆคือปรารถนาร้ายในท้ายที่สุดก็คือตัดโอกาสของลูกหลานของเราที่เป็นลูกคนยากคนจนในอนาคตครับ
ในที่ประชุมครม.เนี่ย เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยโดนอัดเรื่องนี้อย่างหนักเลยว่าเป็นการหาเสียงทางการเมือง ทั้งในส่วนของพลังประชารัฐไม่ว่าจะเป็นคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็ดี ในส่วนของทางคุณสันติพร้อมพัฒน์ก็ดีหรือว่าในส่วนของท่านรัฐมนตรีประจำสำนักรัฐมนตรีก็ดีแล้วก็แม้แต่คุณจุติไกรฤกษ์ ก็ออกมาวิพากษ์เรื่องนี้อย่างหนักเลยแล้วในวิปรัฐบาลก็ไม่เห็นด้วย
ใช่พระจุติไกรฤกษ์
แต่ทำไมพอเข้าสู่ที่ประชุมสภากลับผ่านออกมาจากสภาได้เพราะอะไรครับคุณชินวรครับ
คืออันนี้อยากจะเรียนอย่างตรงไปตรงมานะครับว่า <coughs> คือฝ่ายค้านนี่เขาไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว คือพรรคเพื่อไทยนะฮะ แต่ว่าพรรคภูมิใจไทย ไปเห็นด้วยกับฝ่ายค้านนะครับ โดยอ้างว่ามีนโยบายเรื่องที่จะ ให้ไม่ต้องมีดอกเบี้ยไม่ต้องมีเบี้ยปรับ
ครับ
แต่ว่าตามจริงเนี่ยการประชุมร่วมกันเนี่ยนะครับ ที่จะมาอ้างว่า เรื่องกัญชาหรือเรื่องอะไรที่เราไม่ปฏิบัติตามมติวิปเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ เพราะเห็นกยศนี่เห็นได้ชัดเลยว่าทุกคนปฏิบัติตามมติวิป
ครับ
แต่ว่าท่านต่างหากที่ไม่ได้ปฏิบัติตาม ก็พอมาเรื่องนี้เรื่องกยศเนี่ย ก็เช่นเดียวกันก็คือร่างของครม.ที่เรามีมติ รับร่างของครม.เป็นร่างรับหลักการเนี่ยนะครับ
ครับ
ตามจริงดอกเบี้ย1.2% ด้วยซ้ำไปนะครับที่ครม.เสนอมานะ
ครับ
เบี้ยปรับก็1.1%นะฮะ
ฮะ
แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยผมซึ่งเป็นกรรมาธิการด้วยเนี่ยก็พยายามที่จะให้เข้ามาสู่จุดกลางคือไม่เกิน1.1%คือตั้งแต่0จนไปถึง1เลย
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ยอมรับครับ ก็อยากจะไปเป็น0-0เมื่อไปรวมคะแนนกับพรรคฝ่ายค้านที่เขาไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็ทำให้คะแนนเสียงเนี่ย ก็มากไปแต่ว่าก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็ไม่เป็นไปกล่าวหาว่าพรรคไหนต้องรับผิดชอบอะไรนะครับ
ครับ
เหมือนกับบางพรรคพอเรื่องกัญชาบอกว่าถ้ามีปัญหานี่ให้ไป
โทษสามพรรคนี่แหละ
หาพรรคประชาธิปัตย์พรรคพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทย
ครับ
อันนี้ก็ผมคิดว่า ใครรับผิดชอบก็ต้องรับผิดชอบพวกผมเป็นคนทำเรื่องเงินกองทุนกู้ยืมมาตลอดพวกผมก็ต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้องสู้ต่อไปเพื่อคืนหลักการที่ถูกต้องเป็นธรรมและสร้างโอกาสให้กับผู้เรียน
ครับ ครับ
ลดความเหลื่อมล้ำที่เราตั้งเป้าหมายไว้เดิมเนี่ยเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปครับ
คุณชินวรมีการตั้งคำถาม สิ่งที่ทางภูมิใจไทยเสนอคือให้มีผลย้อนหลัง คำว่าย้อนหลังเนี่ยมันย้อนไปนานแค่ไหนครับในทางปฏิบัติคุณชินวรครับ
ก็นี่แหละครับก็บอกว่าเมื่อย้อนไปอย่างไม่มีขอบเขตเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับ
ก็จะทำให้มีปัญหา มากเลยครับเพราะว่ามีบางคนเนี่ย คือ ศาลต้อง สั่งยึดทรัพย์แล้ว
อืม
ก็แสดงว่าต้องผ่านมาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า15ปีครับ
อ่า
เพราะว่ามันจะต้องมีการไกล่เกลี่ยมีการต่อรองมีการยกเว้น มาโดยตลอดนะครับ
ครับ
และที่สำคัญก็คือว่า เรื่องนี้มันจะเป็นกรณีตัวอย่างนะครับให้กับผู้กู้ยืมเรียนต่อไปว่า ไม่เป็นไร เมื่อไม่มีดอกเบี้ยไม่มีค่าปรับแล้วยิ่งการฟ้องเนี่ยมีผลย้อนหลังไปอย่างไม่มีขอบเขตเนี่ย
อืม
ก็ไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องอะไรได้ก็เหมือนกับการล้างหนี้ครับ
ครับ
การล้างหนี้ก็ผมคิดว่ามันเป็นการคิดที่ง่ายเกินไปนะครับ
อืม
เพราะว่าในระบบการศึกษานั้นตามที่ผมกราบเรียนไปแล้วว่า
ครับ
นอกจากเราจะสร้างระบบการศึกษาให้สูงขึ้นเพื่อให้คนมีงานทำให้คนมีศักยภาพในเศรษฐกิจและเป็นกำลังของชาติเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเราต้องสร้างความมีวินัยความรับผิดชอบที่จะส่งมอบโอกาสให้กับน้องๆด้วยครับ
ครับ อืมครับแนวคิดนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นแม่แบบในการเบี้ยวหนี้เลยนะคุณชินวรครับเอาพูดภาษาชาวบ้านเนี่ย
ก็ผมได้ยินชาวบ้านเขาพูดว่าล้างหนี้พีกัญชาเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยครับ
<laughs> ครับครับ <laughs> เมื่อเขามองอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณชินวรครับเราคิดว่ากระบวนทัศน์ของกระบวนการของการแก้ปัญหาตอนนี้กยศต้องไปทำอะไรบ้างครับเมื่อเจอกับหมากตรงนี้เข้าไปนะครับคุณชินวรครับ
ก็ผมเนี่ยได้ไปตั้งข้อสังเกตนะครับเมื่อวันสุดท้ายนะครับว่า
อืม
ผมก็ มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไปทำมากยศนี่เหมือนกับเป็นจำเลย
อ่า
แต่ตามจริงกยศได้ดำเนินงานมา23ปีนะฮะ วันนี้จนกองทุนจะเดินเติบโตมาเป็น 675,000 ล้าน
ครับ
และยังไม่เคยมีข่าวเรื่องทุจริตนะครับ
ครับ
ในคณะกรรมการกยศนะ
อืม
และที่สำคัญก็คือว่าการที่จะสร้างกยศเนี่ยให้เป็นความคาดหวังของลูกหลานคนยากคนจนว่าถึงพ่อแม่เรายากจนจริง
อืม
แต่ว่าถึงเวลาเนี่ยเราสามารถกู้ยืมได้
ครับ
นี่ผมมีตัวอย่างชัดๆเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่อำเภอบางขันอำเภอชนบทในบ้านผมเนี่ยนะครับ
ฮะ
มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งนะครับเป็นลูกคนยากจนแต่ว่าสอบเรียนแพทย์มหิดลได้ครับ
โอ้เก่งครับ
ชาวบ้านต้องเลี้ยงน้ำชา
อืม
ผมก็ไปด้วยไปเลี้ยงน้ำชาก็ทานน้ำชาไปแก้วหนึ่ง 5,000 บาท
ครับ
ช่วยเหลือเด็ก
ครับ
แต่ว่าก็นึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะยากจนจริงหรือเปล่าก็ไปที่บ้าน ก็ไปดูยากจนจริงผมก็โทรหาผู้อำนวยการกยศเลยครับ
ครับ
ว่าเนี่ยเด็กคนนี้อย่างนี้ผมก็ส่ง
ครับ
ให้ส่งทางไลน์ไปเลยว่า
ครับ
สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนแล้วก็หนังสือรับรองการสอบเข้าเรียนแพทย์ได้
ครับ
ท่านผอ.ก็ตอบมาทันทีเลยว่าเข้าหลักเกณฑ์
ฮะ
ที่จะช่วยปีละ 200,000 5 ปี 1 ล้านบาทนะครับ
ครับ
แล้วในอนาคตก็การผ่อนส่งก็หลังจากทำงานไปแล้ว
ครับ
นะฮะ15 ปีหรือ 30 ปี
อืม
ก็ยังได้เลยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเป็นโอกาสของผู้เรียนเป็นโอกาสไม่พอนะฮะ
ครับ
ทำให้คนจะมีความคาดหวังครับคนยากคนจนเนี่ยนะครับ
อืม
พวกผมก็มาจากครอบครัวชนบทก็เห็นอยู่นะครับว่าเด็กบางคนนี่เป็นช้างเผือกจริงๆแต่ว่าเขาสงสารพ่อแม่เขาก็ไม่อยากจะเรียนต่อ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเรายังมีเงินกองทุนที่มีเสถียรภาพนะครับ
อืม
ก็จะทำให้ลูกหลานของเราเนี่ยนะครับมีความ วาดหวังหรือมีความตั้งใจแรงจูงใจที่จะ เรียนเพราะคิดว่ารัฐบาลจะมีเงินกองทุนนี้ต่อแต่ก็น่าเสียดายนะครับถ้า
ครับ อืม
นักการเมืองหรือพรรคการเมืองใดก็แล้วแต่เอา เหตุผลเฉพาะหน้าเพื่อหาเสียงเนี่ยนะครับมาตัดโอกาสเหล่านี้ไปเนี่ยนะครับ
อืม
ไอ้นี่ไม่ว่าจะเป็นพรรคใดผมก็ไม่ได้ว่าพรรคใดนะครับ
อะฮะ
แต่หมายถึงว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าวันหนึ่งพอเกิดเหตุการณ์ที่เราเป็นห่วงที่ประชาชนเป็นห่วงนี้
อืม
เกิดขึ้นจริง
อืม
ไม่ยาวแล้วครับผมคิดว่าคงจะได้บทเรียนเหมือนที่ผมพูดในสภาว่าจะเป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์
ครับ
เพราะว่าฝ่ายที่เห็นด้วยว่าดอกเบี้ยเป็นศูนย์ก็บอกวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์
อา
เราลกเลิกความเป็นทาสให้เด็กทุกคนไม่ต้องเสียดอกเบี้ยไม่ต้องเสียเบี้ยปรับ
อา ครับ
ผมก็บอกวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์เหมือนกันที่เป็นการทำลายอนาคตของเด็กเด๋ยวปีหน้าก็จะรู้แล้ว
อา อืมี
เด็กก็จะถูก ไม่สามารถกู้ได้ทุกคนก็ถูกตัดโควต้า
อืม อืม
อีก5 ปีกยศก็จะมีปัญหานะครับ
ครับ
ถ้ายังยืนอยู่ในลักษณะนี้แต่ผมก็ยังหวังว่าหลังจากไปเข้าวุฒิสภาแล้ว
โอ้ ครับ
ตั้งกรรมาธิการร่วมเนี่ยจะได้มีเวลาในการศึกษาและพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้สุดยอดจริงๆนะครับนักการเมืองคิดอย่างนี้เอาแต่คะแนนเสียงอย่างเดียวนะคุณชินวรนะครับ <laughs> เอาละครับ
ก็ ฝากทุกท่านนะครับมอง
ครับ
กันด้วยความเป็นธรรมนะฮะว่า
อืม
กว่าที่เราจะตั้งเงินกองทุนกู้ยืมมา
อืม
23 ปีนะฮะ ตอนที่เริ่มร่างใหม่ๆผมร่างด้วยนะครับ
ครับ
แล้วคิดคำนวณกันว่า ครบ 13 ปีนี้น่าจะหมุนเวียนได้
อา
แต่ว่าประเทศไทยก็ไม่ได้ต้องใช้เวลา 20 ปีครับ
ครับ
ถึงจะมีเงินต้นมาหมุนเวียน 40,000 ล้านได้พอกับลูกคนยากคนจนได้กู้ยืมเรียนโดยไม่มีโควต้าเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่วันนี้ถ้า
ครับ
กฎหมายฉบับนี้ผ่านไปได้จริงแต่ว่าผมคิดว่าพวกผมก็ไม่ยอมให้ผ่านนะครับต้องสู้กันว่าทำยังไงที่จะให้ยืนยันหลักการ
อืม อา ครับ
และเจตนารมณ์สากลที่เราคิดไว้เดิมนะครับได้เดินหน้าต่อไปครับ
ขอบพระคุณมากครับคุณชินวรครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณมากครับด้วยความยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับคุณชินวรณ์ บุณยเกียรติครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจากพรรคประชาธิปัตย์ นี่ท่านเป็นสสนครศรีธรรมราชของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นผู้ที่มีส่วนร่างนะครับกฎหมายกยศยุคของคุณชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงนั้นด้วยนะครับประชาธิปัตย์เป็นเจ้าของร่างนี้โดยตรงกับเรื่องของกยศ วันนี้กลายเป็นปมประเด็นขัดแย้งอย่าง